สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ ช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายไก่พม่าให้ดูนะครับ ตัวนี้ไก่เป็นเอ่อเป็นไก่พม่ามาล่อนะครับ เป็นมาล่อลำวงนะครับ อ่า พอดีว่าตอนที่ผมเพิ่งเอามาเลี้ยงใหม่ๆตอนนั้นผมยังหา แม่ไก่ไม่ได้นะครับ ก็พอดีมีพี่นะครับ เขาให้มานะครับ แต่ว่าตอนนั้นที่ให้มาก็เป็นลูกกระเจี๊ยบเอ่อประมาณสัก เกือบเกือบเดือนนะครับ ผมก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ มันมากับทั้งแม่นะครับ ทั้งแม่แม่แล้วก็ลูกประมาณหกเจ็ดตัวนะครับ แม่เป็นพม่าลำวงนะครับ ส่วนพ่อพ่อไก่นั่นผมถามพี่ที่ให้มาครับไปว่า เป็นพ่อไก่สีพม่าสีแบบนี้นะครับ สีสานี่นะครับ แต่ว่าพ่อมันใครไม่รู้ขโมยไปนะครับ ตัวนี้ก็หน้าขวบขวบกว่าๆแล้วตรงนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ผมเพิ่งเริ่มเลี้ยงเลยนะครับ แต่ว่ามีอยู่ไม่กี่ไม่กี่ตัวนะครับ รูปร่างรูปทรงดีนะครับ เมื่อสองสามเดือนที่แล้วผมเคยเอาไปซ้อมนะครับ เคยเอาลองไปตีนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ มันตีแข้งดีนะครับ ตีแข้งคมดีนะครับ แม่นนะครับ ตีมี เสียงไก่พม่านะครับ เวลาตีก็จะเสียงจะไม่ รุนแรงเท่าไหร่มันจะมันจะดัง เสียงจะไม่ค่อยดังเยอะนะครับ แต่ว่า จะใช้ต่อล้วนๆนะครับ แล้วก็ตีไปตีมานะครับ ที่หน้านะครับ ที่มันจะมันจะเริ่มมีอาการบวมนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อพอตีไปนะครับ เพราะว่าเริ่มตัวเองเริ่มเหนื่อยเลยว่าช่วงนั้นก็เป็นไก่หนุ่มนะครับ พอเริ่มเหนื่อยเริ่มอะไรมันก็จะ หนีวิ่งนะครับ มันก็จะวิ่งนะครับ วิ่งวนหลบซ้ายหลบขวานะครับ แต่ถามว่าเก่งไหมก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแผลตีนะครับ ก็ ไม่ได้หนักหน่วงนะครับ แล้วก็ แล้วก็ยังสู้ ไก่ เชิงยังไม่ค่อยได้นะครับ เพราะผมเคยลองดูแล้วนะครับ มันก็เป็นไก่ที่ตีพอในระดับพอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอยังว่านะครับ เพราะตอนนั้นไก่ผมยังไม่ได้ทำเนื้อทำตัวนะครับ มันก็ ไม่ได้จับขังนะครับ อยู่ดีผมก็เอาไปจับจากบนต้นไม้มาแล้วก็ขังอยู่ประมาณสักสองสามวันนะครับ แค่พอให้มันเชื่องๆแล้วก็อุ้มไปเลยครับ ตอนนั้นก็อยากรู้ว่า มันจะออกมาแบบไหนนะครับ ผลปรากฏว่ามันก็ ไม่ประทับใจนะครับ ก็เลยไม่ได้ ก็เลยเอามาปล่อยไว้เหมือนเดิมครับ ก็ไม่ได้สนใจนะครับ ก็มันจะมีตัวตัวนี้อยู่ตัวนึงครับที่เป็นสีพม่านะครับ แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นสีสีพม่าสีแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นไก่ลูกครึ่งนะครับเป็นเป็นไก่เชิงนะครับ สีเหมือนออกเอาเอาสีออกเป็นพม่าแบบนี้นะครับ แต่ว่าเวลาชน มันจะตีเป็นไก่เชิงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะครับ ตัวนู้นนะครับ ตัวนี้ตรงนี้เป็นสีพม่านะครับ แต่ว่าเป็นตีเป็นไก่เชิงนะครับ ชั้นเชิงมันเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ก็ตีเจ็บดีครับ ตีเข้าซอกดีครับ นะครับ มาพูดถึงเจ้าตัวนี้อีกนะครับ ตัวนี้ก็ ก็คงไม่ได้เอาไปเลี้ยงนะครับ ชนไม่ได้นะครับ แต่พอเอาไปตีได้เล่นสนุกสนุกได้ครับ รูปร่างมันก็สวยนะครับลอยดีนะครับ แล้วก็บวกที่ผมก็ใจก็ไม่ค่อยได้ชอบอยู่แล้วครับ พอเห็นฟอร์มแล้วก็ไม่ไม่ประทับใจก็เลย เอามาปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าว่าใครขอใครไม่นั่นก็ ค่อยให้เขาไปนะครับ แต่ยังก็ยังว่าครับช่วงนี้มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ มันก็เลยไม่มีใครเล่นมันก็เลยไม่ได้ไปรู้จักใครนะครับ นี่ถ้าว่าบอลเปิดอะไรเปิดนะครับ มีการซ้อมมีการลงนวมนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ ผมก็คงให้เด็กๆวัยรุ่นที่บ้านไปแล้วนะครับ รูปร่างดีเลยนะครับ ดูครับ เวลายกก็โดนมั่งไม่โดนมั่งครับ แต่ถ้าโดนมันก็โดนตอดีนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนิดหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวัน ก็พอดีนั่งถ่ายคลิปก็มีนะครับ เจ้าลูกไก่นี่ห้าหกเดือนเนี่ย มาจิกผมนะครับตัวนี้ ผมนั่งถ่ายคลิปอยู่ดีๆก็มาเดินมาจิกเลยครับ อืม เมื่อตอนเล็กๆก็เล็กกับเพื่อนนะครับตอนนี้พอโตเป็นหนุ่มแล้วใหญ่แล้วครับ นี่สวยเลยครับ เมื่อตอนที่เนี่ยครับมันไก่ชุดรุ่นเนี้ยครับเนี่ยก็คอกเดียวกันตัวเมียนะครับ แต่คนละแม่นะครับ ตอนเล็กๆตอนเล็กๆนะครับ มันจะตัวเล็กกับเพื่อนนะครับ ผมต้องเวลาให้กินข้าวต้องคอย ช่วยนะครับ ไม่งั้นไอ้ตัวใหญ่ๆมันไล่จิกหมดครับ เมื่อกี้ผมถ่ายคลิปอยู่ก็เดินมาจิกเลยครับเราเดินอ้อมมาแล้วครับ เดินอ้อมมาแล้ว เย็นๆแล้วครับ เดินอ้อมมานี่นี่นี่ตัวเมียนะครับ เอาถ่าย ถ่ายใกล้ๆไปเลย ตัวเมียวันนี้ก็หกเดือนเป็นสาวแล้วเริ่มไข่แล้วครับ ตัวนี้เอาให้ดูตัวนี้ เอา ตัวนี้เพิ่งจะหกเดือนเองนะครับ นี่ดูดู ใกล้ๆเลย ไอ้ตัวนี้ก็พ่อแม่เดียวกับไอ้เจ้าประดูนะครับ ดูลักษณะรูปทรงนะครับ แต่ตัวนี้แม่ไก่ตัวนี้ก็ตายไปแล้วครับ ไม่สบายเมื่อไม่กี่เดือนนะครับ ช่วงฝนลงนะครับ แม่มันตายไปแล้วครับ ให้ดู เดินโชว์เขาหน่อยดิ อืม อืม ตายตายเต็มตัวหน่อย ขุนขุน <laughs> เพิ่งกินข้าวอิ่มครับจะรอขึ้นคอนนอนนะครับ อยู่ดีก็เดินมาจิกผมเฉยๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ